เพลินพรรณนาพอดแคสต์ฟังสบายใกล้ตัวคุณ สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์เพลินพรรณนานะครับพอดแคสต์ฟังสบายๆใกล้ตัวคุณนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่5กันยายน 2564 นะครับเราก็มารับฟังเรื่องราวเบาๆนะครับเหมาะสมกับวันที่อากาศดีๆนะครับเป็นช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่เรียกว่าอากาศดีมากๆนะครับไม่มีฝนแดดก็บางๆนะครับเหมาะสมที่จะเป็นวันพักผ่อนอยู่บ้านอย่างสบายใจนะครับเรื่องราวที่จะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับก็เป็นเรื่องที่ฟังสบายๆอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นการฟังสบายๆที่ต้องเรียกว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ ครอบครัวที่มีเด็กนะครับวันนี้เราจะอยู่กับเขาอย่างไรที่จะทำให้เขานั้นเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขนะครับมีคุณภาพแล้วก็ สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมโลกในอนาคตต่อไปได้นะครับ ข้อเขียนนี้นะครับเขียนโดย dr.daisaku อิเคดะนะครับประธานสมาคมโซคาสากลมีชื่อเรื่องว่าเด็กแก้ว เอาละครับพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับมาครับขอให้ผมเล่าให้ฟังครับ เรามักรู้สึกดีๆเสมอเมื่อปีใหม่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีท่าทีต่อปีใหม่ผิดแปลกแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเป็นคนหนุ่มสาวหรือคนแก่ชายหรือหญิงแต่ทว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ยังมีความรู้สึกคลี่คลายลงตัวทางอารมณ์เสมอ โดยเฉพาะในยามที่เราได้เฝ้าดูเด็กน้อยวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานและเราคงอดไม่ได้ที่จะภาวนาให้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเจ้าหนูน้อยเหล่านั้น ในช่วงเวลาดังกล่าวนับว่าเหมาะอย่างยิ่งที่จะพาทั้งครอบครัวไปยังย่านใจกลางเมืองและร่วมในบรรยากาศของเทศกาลงานฉลองทั้งยังเหมาะที่จะร่วมฉลองอยู่ด้วยกันที่บ้านอีกด้วย โทรทัศน์ทุกๆช่องต่างก็จัดรายการพิเศษสำหรับวันหยุดอย่างชุลมุนวุ่นวายเพื่อที่จะดึงดูดผู้ชม ในช่วงเวลาดังกล่าวเมื่อข้าพเจ้ามีเวลาว่างอยู่กับครอบครัวข้าพเจ้ามักคิดว่าคงจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราได้มีนิทานมาเล่าสู่กันฟังอย่างเรื่องอีวานคนโง่ของตอลสตอย ถ้าเพียงแต่ได้มีนิทานทำนองนี้เล่าขานกันในทุกๆครอบครัวโลกอันหนาวเย็นเงียบเหงาซึ่งเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็คงจะอบอุ่นน่าอยู่ขึ้นข้าพเจ้าแน่ใจดังนี้มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเรื่องราวอันเป็นอมตะของอีวานซึ่งยังสื่อสารมาถึงเราอย่างเต็มเปี่ยมด้วยพลังแม้ทุกวันนี้ บางทีคงมีพวกเราหลายๆคนเคยได้ยินนิทานเรื่องนี้มาแล้ว อีวานเป็นลูกชายคนเล็กในบรรดาบุตร3คนของครอบครัวชาวนาผู้มั่งคั่งในท้องถิ่นชนบทแห่งหนึ่ง เขามีน้องสาวเล็กๆอีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นใบ้มาแต่กำเนิดพี่ชายคนโตเป็นทหารซึ่งแต่งงานกับหญิงในตระกูลขุนนางผู้หนึ่ง พี่ชายคนนี้พำนักพักพิงอยู่กับอิทธิพลอำนาจทั้งมีนิสัยเผด็จการต่อผู้อื่นด้วยส่วนบุตรคนที่สองมีพุงอ้วนกลมและไม่คิดถึงสิ่งอื่นใดนอกจากเงิน เป้าหมายหนึ่งเดียวของเขาคือการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่สนใจว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นแต่อีวานกลับเป็นตรงกันข้ามเขาแต่งตัวซอมซ่อและไม่ทำสิ่งอื่นใดนอกจากดูแลน้องสาวตัวเล็กๆและทำงานในทุ่งนาอย่างเงียบงันและทรหดอดทน เรื่องเล่าว่ามีปีศาจเฒ่ากับปีศาจน้อยอีก3ตนมาสุมหัวกันวางแผนสุมใส่ความแตกแยกบาดหมางขึ้นในระหว่างสามพี่น้องและผลักดันไปสู่หายนะ เรื่องนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ขันและคติสอนใจผลก็คือพี่ชายทั้งสองตกเป็นเหยื่อของแผนการชั่วร้ายของปีศาจแต่อีวานกลับรอดพ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นแรงเย้ายวนจากอำนาจเงินตราหรือเล่ห์ร้ายใดๆที่ปีศาจคิดขึ้นล้วนไร้ผลและกลอุบายทั้ง36ประการล้วนล้มเหลวโดยสิ้นเชิงท้ายที่สุดมีเพียงอีวานคนโง่เท่านั้นที่ได้รับชัยชนะ อีวานนั้นเป็นคนโง่อย่างแท้จริงทุกๆสิ่งที่เขากระทำล้วนซื่อตรงไร้มารยาไม่ว่าใครจะพยายามหลอกลวงคดโกงเขาเพียงใดเขาก็ไม่เคยโกรธเลยเพียงแต่พูดอย่างให้อภัยว่าโอ้โปรดอย่าทำเช่นนั้น เขาเป็นคนที่เกิดมาเพื่อให้อภัยต่อผู้อื่นและเหนือสิ่งอื่นใดเขายังมีความอดทนอย่างยิ่งยวดยืนหยัดมั่นคงอยู่บนโลกเมื่อต้องเผชิญความยากลำบากจับคันไถไว้แน่นด้วยมืออันหยาบกร้านโดยไม่ยอมปล่อยให้พลัดมือไป เขาคือภาพของวีรบุรุษที่เด่นล้ำเกินวีรบุรุษสามัญในนิทานเรื่องอื่นๆ บุคลิกภาพเช่นนี้ซึ่งไม่เคยระทดท้อต่ออุปสรรคความยากลำบากใดๆนับว่าหาเทียบเทียมเสมอเหมือนได้น้อยยิ่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่น แน่นอนเขาคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับความไร้สาระและบุคลิกภาพจอมปลอมของอารยธรรมสมัยใหม่ซึ่งตอลสตอยได้สร้างขึ้นมาในวัยชรา แต่ข้าพเจ้าคิดว่าเขายังเป็นตัวแทนของคุณสมบัติซึ่งนับวันจะหาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน เราคงเห็นพ้องต้องกันว่าระบบการศึกษาจะต้องมิใช่สิ่งที่บีบบังคับเด็กๆให้ตกเข้าไปอยู่ในเบ้าหลอมของสังคม และทำให้กลายเป็นผู้ใหญ่เชื่องๆซึ่งมีพฤติกรรมเหมือนกันทว่าการศึกษาควรจะช่วยเอื้อให้เกิดคุณสมบัติมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและมีจิตใจสูงส่งมีความมั่นใจที่จะมุ่งมั่นสืบไปบนหนทางซึ่งเขาได้เลือก การศึกษาควรจะเอื้อให้เกิดความซื่อตรงซึ่งมีอยู่ดังในแบบฉบับของอีวาน ทุกวันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งที่ได้รับรู้ถึงการฆ่าตัวตายในหมู่เด็กๆหรือกรณีการหนีออกจากบ้านหรือกลายเป็นโรคประสาทอย่างร้ายแรง ญี่ปุ่นกำลังตกอยู่ในภยันตรายของการสูญสิ้นความมีชีวิตชีวาและจิตใจสูญสิ้นความเชื่อถือจากชนชาวโลก ควรหรือที่เด็กๆของเราจะผละหนีจากเราไปสู่โศกนาฏกรรมเช่นนี้และทำให้เราพวกผู้ใหญ่หมดสิ้นอนาคตไปด้วยหรือว่าเป็นด้วยความล้มเหลวของพวกผู้ใหญ่ซึ่งได้ทอดเงามืดลงสู่ชีวิตของเด็กๆจนเป็นเหตุให้ในยามที่พวกผู้ใหญ่พยายามเข้าไปชิดใกล้แต่เด็กๆกลับหนีห่างออกไปเหมือนดังฝูงหนูที่ดิ้นพล่านไปสู่ความตาย สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดก็คือความเปราะบางของเด็กๆในทุกวันนี้ประหนึ่งว่าพวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยแก้วปราศจากความคงทนโดยสิ้นเชิงพวกเขาอ่อนแอถึงขนาดที่อาจแตกร้าวลงได้ทุกขณะ คงเป็นการง่ายที่จะโทษว่าเป็นความผิดของสังคมหรือพวกผู้ใหญ่ แต่การทำดังกล่าวก็ไม่ช่วยให้ประเทศชาติมีความหวังขึ้นเราคงจะต้องเริ่มจากกระบวนการอันเจ็บปวดรวดร้าวที่จะค้นหาถึงสาเหตุแห่งความผิดพลาดดังกล่าวและหาหนทางแก้ไข อะไรคือสิ่งที่ทำให้เด็กอ่อนแอถึงเพียงนี้อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อะไรคือสาเหตุและจะแก้ไขได้อย่างไรเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในทุกวันนี้ที่จะต้องตอบคำถามอันขมขื่นดังกล่าวมิได้ช่วยด้วยคำตอบอันสวยหรูหรือถ้อยคำอันมักง่ายแต่ด้วยคำตอบอันจริงจังหนักแน่นมิใช่อย่างเลื่อนลอยเพ้อเจ้อแต่ด้วยความจริงใจและท้าทาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาผู้หนึ่งได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าเด็กๆในทุกวันนี้มีทักษะในการใช้มืองุ่มง่ามเงอะงะมากมีเด็กเพียงไม่กี่คนที่รู้จักการใช้กรรไกรและมีดพวกเด็กๆแทบไม่จำเป็นต้องใช้มีดเหลาดินสอดังที่เด็กในสมัยก่อนเคยใช้อีกต่อไปเพราะว่ามีเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้ามาใช้ทำหน้าที่แทน เขาไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรตัดกระดาษเมื่อต้องการประดิษฐ์อะไรเล่นอีกต่อไปเพราะเขาสามารถซื้อชุดพลาสติกชิ้นส่วนสำเร็จรูป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสะดวกสบายในชีวิตสมัยใหม่ซึ่งได้เข้ามาแทนที่มือและเท้าของมนุษย์ได้ทำให้เด็กหมดโอกาสที่จะเรียนรู้ในการใช้เครื่องมือต่างๆที่เคยต้องใช้ แต่นักการศึกษานั้นก็ยังบอกอีกว่าเหตุผลหนึ่งที่เด็กๆไม่รู้จักวิธีการใช้มีดหรือกรรไกรก็เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้ใช้ของมีคมเหล่านั้นพวกแม่ๆมักจะอ้างว่าอนุญาตไม่ได้เพราะมิฉะนั้นเด็กๆก็อาจทำมีดบาดมือตัวเองดังนั้นเมื่อเด็กๆอยากจะกินผลไม้แม่ก็จะเป็นผู้คอยบริการปอกให้ คงไม่มีใครปฏิเสธว่ามีดและกรรไกรนั้นอาจเป็นอันตรายได้แต่การปกป้องเด็กๆให้พ้นภัยกับการที่แม่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกนั้นเป็นคนละเรื่องกัน นักการศึกษาผู้นั้นยังบอกอีกว่าเมื่อเขาเห็นเด็กซึ่งไม่เคยแม้แต่จะปอกผลไม้ด้วยตัวเองเลยเขาก็มักรู้สึกสงสารเด็กในขณะเดียวกันก็รู้สึกเคืองที่พ่อแม่หวงแหนดูแลลูกจนเกินควร เด็กๆนั้นมิได้อ่อนแอโดยกำเนิดแน่นอนที่ลูกมนุษย์ไม่อาจลุกขึ้นยืนสองขาได้ในทันทีภายหลังจากคลอดออกมาเหมือนดังลูกสัตว์ตัวอื่นๆแต่มีข้อมูลแสดงให้เห็นว่าทารกแรกเกิดนั้นอาจว่ายน้ำเป็นได้หากได้รับการฝึกฝนเพียงเล็กน้อยและแม้จะปราศจากการฝึกฝนดังกล่าวก็ปรากฏชัดว่าเด็กมีพละกำลังมากพอที่จะว่ายน้ำได้นี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ทารกแรกเกิดก็ยังมีศักยภาพติดตัวมามากมายแน่นอนข้าพเจ้ามิได้หมายถึงว่าเราจำเป็นต้องฝึกให้เด็กว่ายน้ำจริงๆแต่อย่างไรก็ตามข้าพเจ้าเชื่อว่าการที่ได้รับการทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงดุจดังไข่ในหินจะทำให้เด็กเกิดนิสัยพึ่งพิงขึ้นซึ่งจะทำลายศักยภาพที่มีมาแต่แรกเริ่มในตัวเด็กลงมันจะลดทอนพละกำลังที่แท้จริงของเขาและทำให้เขาไม่อาจเรียนรู้ที่จะแหวกว่ายไปในกระแสธารแห่งชีวิต ถึงแม้ว่าการพูดเช่นนี้ออกจะดูหักหาญเกินไปแต่ในหลายๆกรณีแล้วมิใช่เด็กหรอกที่งุ่มง่ามโดยธรรมชาติหากแต่พ่อแม่เป็นผู้กระทำให้เป็นไปดังนั้น อาจเป็นไปได้ว่าความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ทำให้มนุษยชาติกลับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เงอะงะงุ่มง่าม จะมีสักกี่คนในปัจจุบันซึ่งมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ต้องอาศัยมือไม้แบบดั้งเดิม เท่าที่ข้าพเจ้าจำได้สมัยเมื่อเป็นเด็กๆไม่เคยเลยที่จะปราศจากรอยฟกช้ำดำเขียวหรือบาดแผลอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาส่วนใหญ่มักหมดไปกับการช่วยเหลือการงานของครอบครัวแทนที่จะได้เล่นเหมือนเช่นเด็กคนอื่นๆแต่ข้าพเจ้าก็มักจะทำของเล่นขึ้นมาหรือไม่ก็กระโดดไปเล่นในปักโคลนแน่ใจได้เลยว่าเนื้อตัวข้าพเจ้าเต็มไปด้วยบาดแผลริ้วรอยเช่นเพื่อนๆนั่นเป็นยุคที่ยากลำบากไม่น้อยเมื่อผู้คนต้องทำสารพัดสิ่งด้วยน้ำมือของตนเอง ความจำเป็นดังกล่าวนี้เองที่สอนให้เด็กเรียนรู้ถึงปรีชาญาณบางอย่างและมีความกล้าที่จะออกไปเผชิญโลก แต่ข้าพเจ้ากลับรู้สึกสงสัยว่าพวกแม่ๆในปัจจุบันได้กระทำอะไรลงไปจึงเป็นเหตุให้ปรีชาญาณและความหาญกล้าในตัวเด็กชะงักงันลงเมื่อเด็กได้เจริญวัยขึ้นมาถึงขีดหนึ่งเหตุใดจึงไม่สอนเขาให้รู้จักมีดและกรรไกร โดยธรรมชาติแล้วคนย่อมมีความระมัดระวังที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าหากพ่อแม่ไม่ยอมให้ลูกได้เรียนรู้และกลับช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้แทนพ่อแม่ผู้นั้นย่อมมีความผิดฐานทนุถนอมปกป้องลูกอย่างโง่ๆกรรไกรและมีดไม่ใช่สิ่งที่มีปัญหามากนักแต่สิ่งที่เป็นปัญหาร้ายแรงก็คืออุปนิสัยพึ่งพิงซึ่งพ่อแม่ก่อให้เกิดขึ้นโดยการไม่ยอมอนุญาตให้เด็กๆได้หัดใช้สิ่งเหล่านั้น ถ้าหากว่าเด็กๆรู้สึกตื่นกลัวกับระลอกคลื่นเล็กๆทุกกระแสคลื่นที่ซัดสาดมาจนถึงขั้นวิ่งหนีหรือคาดหวังให้คนอื่นมาเผชิญหน้าแทน เมื่อเขาต้องออกไปเผชิญหน้ากับมหาสมุทรแห่งชีวิตเขาก็จะขวัญหนีดีฝ่อจนไม่อาจช่วยตัวเองได้นั่นคือเหตุที่ทำให้เราได้เห็นแม่ไปเป็นเพื่อนลูกเวลาไปสอบเข้าโรงเรียนมัธยมหรือสอบเข้าทำงานในบริษัท แต่อะไรจะเกิดขึ้นหากว่าเด็กหนุ่มสาวเหล่านี้ซึ่งอยู่ในวัยก้ำกึ่งระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับคลื่นใหญ่ซึ่งตนไม่อาจวิ่งหนีและไม่มีใครอยากเผชิญหน้าแทนได้อีกต่อไป เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวที่เด็กๆพากันฆ่าตัวตายข้าพเจ้ามักรู้สึกประหนึ่งว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเด็กที่กำลังจะจมน้ำตายเด็กซึ่งไม่เคยได้รับการฝึกสอนให้รู้จักว่ายน้ำมาก่อนเลยในชีวิต เด็กๆควรจะได้รับพลังเพื่อจะมีชีวิตอยู่และต่อสู้ด้วยตนเอง มีภาษิตอยู่ว่าถ้าเธอรักลูกจงให้เขาออกพเนจรท่องเที่ยวและผู้คนในอดีตก็ได้ให้ลูกของตนออกเดินทางร่อนเร่ไม่มีความกังวลห่วงใยและเงียบเหงาใดของบิดามารดาจะเทียมเท่าการให้ลูกออกพเนจรร่อนเร่ไปเพียงลำพังกระนั้นก็ดีบิดามารดาเมื่อครั้งอดีตก็บังคับตนเองให้ทำดังนี้ ข้าพเจ้าสงสัยว่าพ่อแม่สมัยนี้จะสามารถทำดังนี้ได้หรือไม่ และจะสามารถช่วยเหลือลูกๆให้มีศักยภาพและพลังกล้าแข็งพอที่จะเดินทางชีวิตไปเพียงลำพังหรือไม่ หรือว่าการจะกลับเป็นตรงกันข้ามลดทอนพละกำลังแห่งมือไม้ของเด็กๆในยามเช้าลดทอนพละกำลังแห่งแข้งขาของเขาในยามเย็นครั้นพอยามบ่ายก็กำบังเขาไว้จากแสงแดดอันแผดร้อนพอถึงยามค่ำคืนก็ปกป้องเขาไว้จากสายลมเย็นเพื่อว่าเด็กๆจะได้พึ่งพิงบิดามารดาอยู่ตลอดกาลเด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างนี้หากว่าสักวันหนึ่งจะต้องออกไปเดินทางท่ามกลางแสงแดดแผดฉายคงจะต้องเป็นลมล้มลงด้วยแรงร้อนถ้าหากว่าพ่อแม่ปล่อยลูกให้กระทำการตามใจชอบและไม่ได้สอนให้มีความอุตสาหะในการทำการบ้านเมื่อนั้นเองพ่อแม่ก็จะต้องรับผิดชอบในการฆ่าตัวตายของเด็กๆอันมีสาเหตุเนื่องมาจากความสิ้นหวังที่ตนไม่อาจทำการบ้านที่ได้รับในตอนปิดภาคฤดูร้อนให้ลุล่วงลง สมมุติว่ามีเด็กเล็กๆคนหนึ่งเกิดล้มลงบนถนนและพ่อแม่ก็วิ่งไปโอบกอดปลอบโยนว่า โอ้โอ้ไม่เป็นไรลูก ข้าพเจ้าจะจัดพ่อแม่ชนิดนั้นไว้ในขั้นต่ำสุดแม้แต่พ่อแม่ซึ่งไม่ใส่ใจลูกๆเลยและปล่อยทิ้งให้กระทำการตามลำพังก็เป็นชนิดที่ยังต้องปรับปรุงตัวพ่อแม่ที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงกลางระหว่างความห่วงใยกังวลแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสอนเขาให้รู้จักลุกขึ้นยืนด้วยกำลังของตนเอง ข้าพเจ้าเกือบจะเคยตกอยู่ในสถานะเช่นนั้นมาหลายครั้งในอดีตและสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจบางอย่าง เด็กที่หกล้มนั้นย่อมรู้สึกเจ็บเขาจะทำหน้าเหยเกคล้ายดั่งจะเตรียมร้องไห้ แต่ในขณะเดียวกันก็เหลียวมองดูหน้าพ่อแม่อีกนัยหนึ่งถึงแม้เขาจะเจ็บปวดแต่ก่อนอื่นเขาจะหันไปมองรอบๆเพื่อชั่งใจว่าจะร้องไห้ดีหรือไม่ ถ้ามีใครพูดขึ้นว่าโอ้ลูกรักเจ็บไหมลูกเขาก็จะร้องไห้น้ำตาหลั่งไหลขึ้นมาในทันทีแต่ถ้าเขาได้ยินคำพูดว่าคนเก่งไม่ต้องร้องไห้นะ แน่ใจได้เลยว่าเขาต้องไม่ร้องแน่นอนที่ว่าเด็กๆนั้นแตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงและเราไม่สามารถสรุปเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวลงไปได้แต่ในสถานการณ์อย่างนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าปฏิกิริยาตอบโต้ของเด็กจะคล้ายคลึงกัน ข้าพเจ้าได้ยกสถานการณ์เพียงอย่างหนึ่งขึ้นมากล่าวกระนั้นก็ดีข้าพเจ้ายังเชื่อว่าปฏิกิริยาตอบสนองของบิดามารดาในชั่วขณะนั้นจะประทับแน่นอยู่ในบุคลิกภาพของเด็ก แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆแต่อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆเช่นนี้เพราะถ้าเหตุการณ์เล็กๆเช่นนี้อุบัติขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเด็กทีเดียว
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับเด็กแก้วในช่วงแรกนะครับเนื้อหาก็ค่อนข้างมีความยาวพอสมควรนะครับก็อาจจะต้องขอติดคุณผู้ฟังทุกท่านไว้ในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาติดตามเด็กแก้วใน part ต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ